หอการค้าจังหวัดพิษณุโลก จัดกิจกรรมมิตติ้งฮาโลวีนผีเห็นผีสุดหลอน ชวนสมาชิก YEC ร่วมแต่งกายธีมผีผี เดินชมพิพิธภัณฑ์โรงเรียนเก่าอายุกว่า 60 ปี สร้างสีสันรับเดือนฮาโลวีน พร้อมกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ ที่ 168 Heaven อำเภอเมืองพิษณุโลก นางสาววิชุดา ชละเอม ประธานกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ YEC หอการค้าจังหวัดพิษณุโลก ได้นำสมาชิกจัดกิจกรรมพบปะสังสรรค์ในธีม ผีเห็นผี เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนที่ใกล้จะมาถึง ภายในงาน สมาชิกต่างแต่งกายเป็นผีหลากหลายรูปแบบ เพิ่มสีสันและเสียงหัวเราะตลอดงาน โดยไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การเดินทัวร์พิพิธภัณฑ์กลางคืน เยี่ยมชมโรงเรียนไอยราวิทยาคม โรงเรียนไม้เก่าอายุกว่า 60 ปี เดิมตั้งอยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์ก่อนจะถูกย้ายมาตั้งแสดงไว้ที่รีสอร์ทแห่งนี้ บรรยากาศสุดหลอนเมื่อทีมงานเปิดซาวด์เสียงหลอนๆ และแสงไฟสลัว สร้างความตื่นเต้นสนุกสนานให้ผู้ร่วมงานแบบได้ทั้งเสียงกรี๊ด
เราใช้ธีมว่าผีเห็นผีนะคะ
และเสียงหัวเราะ นางสาววิชุดาชละเอมประธาน YEC หอการค้าจังหวัดพิษณุโลกกล่าวว่า
Halloween Night ค่ะเพราะว่ามันเป็นเดือนตุลานะคะก็ใกล้กับฮาโลวีน
กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิก และกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลก ในช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งถือเป็นเดือนแห่งความสนุกของเทศกาลฮาโลวีนค่ะ สำหรับวันฮาโลวีนหรือฮาโลวีน ตรงกับวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี เป็นเทศกาลที่ผู้คนทั่วโลกร่วมเฉลิมฉลอง ด้วยการแต่งกายเป็นผี ตกแต่งบ้านด้วยฟักทองแกะสลัก และเล่นกิจกรรมหลอนๆร่วมกัน งานนี้นอกจากจะสร้างความสนุกสนานให้กับสมาชิกแล้ว ยังช่วยส่งเสริมให้พิษณุโลกเป็นจุดหมายแห่งการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในช่วงปลายปีอีกด้วยค่ะ